ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องคลังสื่อของคุณครูเจเจค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย ซึ่งเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลย ก่อนอื่นให้นักเรียนลองสังเกตคำบนหน้าจอกันนะคะ คำว่าหมู หมูมีสองความหมาย ความหมายแรก ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีลักษณะอ้วนกลม ความหมายที่สอง ง่ายๆ สบายๆ นักเรียนจะสังเกตว่าหนึ่งคำมีหลายความหมาย นั่นแหละค่ะ คือความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทราบถึงความหมายกันก่อนเลยนะคะ ความหมายโดยตรงคือคำที่มีความหมายอย่างตรงไปตรงมาตามตัวหนังสือ ตรงตามเนื้อความหรือความหมายที่ปรากฏ เมื่อฟังหรืออ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ไม่ต้องแปลความหรือตีความเช่น ดาวมีความหมายว่า สิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลามืด ส่วนความหมายโดยนัย หรือความหมายในประวัติ หมายถึง ความหมายของคำหรือข้อความในแง่มุมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความหมายหลักของความหมายที่รู้กันโดยทั่วไป เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความหมายแฝง อย่างเช่น ลิง หมายถึงคนซุกซนไม่อยู่นิ่ง จิ้งจอก หมายถึงคนเจ้าเล่ห์ หงส์หมายถึงคนสูงศักดิ์ ลำดับต่อไปคุณครูจะพาพวกเรามาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า ใจสองดวง กติกาของเกมมีดังนี้ ให้นักเรียนเลือกหัวใจสองดวงที่เป็นความหมายโดยตรงและโดยนัยให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกคำว่าตุ๋น เฉลยเลยนะคะ แปลว่าหลอก คำที่สอง ตอ แปลว่าอะไรคะ ใช่ แปลว่าอุปสรรค คำที่สาม กล้วย กล้วยแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าง่าย คำที่สี่ หม้อ หม้อแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าชู้ นักเรียนเก่งกันมากๆเลยนะคะ อันดับต่อไปครูจะพาพวกเรามาทดสอบความเข้าใจกันต่อเลยนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำที่มีความหมายโดยนัยไปเติมลงในประโยคให้ถูกต้อง คำที่ครูหามามีสิบคำนะคะ คำแรก ลา คำที่สอง หิน คำที่สาม แม่พิมพ์ คำที่สี่ นอกคอก คำที่ห้า นกฮูก คำที่หก หัวกะทิ คำที่เจ็ด มือสะอาด คำที่แปด แกะดำ คำที่เก้า กัดฟัน และคำสุดท้าย ถังแตก นักเรียนลองดูนะคะ ว่าตรงกับประโยคไหน คุณครูให้เวลาดูหนึ่งนาทีค่ะ เอาล่ะ นักเรียน ทำเสร็จกันหรือยังคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ข้อหนึ่ง น็อตต้องจ่ายอย่างประหยัดเนื่องจากช่วงนี้เขา เฉลยค่ะ ถังแตก ข้อสอง อาร์ตี้ทำตัวเหมือน แกะดำ เพราะเขาไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนอื่น ข้อสาม ครูนกเป็น แม่พิมพ์ของชาติที่น่ายกย่อง ข้อสี่ เขาชอบออกไปเที่ยวเตร่ตอนกลางคืน เหมือน นกฮูก ข้อห้า เข้มทำตัวซื่อบื้อเหมือน ลา เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำถูกกันไหมคะ ถ้าถูกหมดเก่งมากๆ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน บทเรียนที่คุณครูนำมาสอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่า ความหมายโดยตรงก็คือความหมายอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องแปลความหรือตีความ ความหมายโดยนัยก็คือความหมายในแง่มุมอื่นๆ ที่มิใช่ความหมายหลักหรือความหมายที่รู้กันโดยทั่วไป เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความหมายแฝงนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนสนใจคลิปต่อๆไปของคุณครู ก็กดกระดิ่ง subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ